สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันอีกเช่นเคยนะผมก่อนจะไปรับชมคลิปกันก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยเลยกันนะครับ
โอเคผมก็ตอนนี้นะครับตัวเกมก็เปิดให้เล่นอย่างเป็นทางการแล้วนะผมสำหรับวันนี้นะครับก็คือเกมเปิดอัปเดตแล้วนั่นเองนะครับคนก็เข้าไปเล่นกันได้เลยนะครับผมตอนนี้ก็มีอะไรเยอะแยะมากมายเลยผมก็มาดูในคลิปนี้เลยกันนะครับ ก็ก่อนรับชมมันก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะทุกคนตอนนี้ก็ใกล้จะถึง 50,000 Subscribe แล้วนี่นะครับโอเคทุกคนก็เมื่อเข้าเกมมาครับอันนี้ก็คือการแจกกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับ login bonus นะครับทุกคนก็คือเป็น 60,000 GP นะผมแล้วก็ 50 ทองนั่นเองนะครับก็อย่าลืมล็อกอินเข้าไปด้วยเลยกันนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือครบ 7 วันแล้วนะครับผมสำหรับ Special Login Bonus นั่นเองนะครับโอเค แล้วก็มีการแจกฟรี 30,000 GP นะทุกคนอันนี้คือแจกทุกคนเลยนะผมเพียงแค่เราเข้าเกมนะครับก็คือรับไปทันที 30,000 GP นั่นเองนะครับโอเคประมาณนี้เลยครับ มาทุกคนมากดรับรางวัลกันก่อนแล้วกันครับแล้วก็มาดูนะทุกคนว่ามีอะไรใหม่ๆกันบ้างครับมาเริ่มกันที่ในส่วนของแพ็คก่อนเลยแล้วกันนะครับ สำหรับแพ็คนะครับทุกคนก็คือแพ็คของตำนานหรือว่า Epic นะครับอันนี้ก็ตรงตามที่ผมได้คาดการไว้เป๊ะเลยนะผม3คนเมื่อวานนะครับก็ลองไปย้อนดูได้ในคลิปเมื่อวานที่ผมลงไปนะครับว่าผมคาดการณ์ว่าจะเป็น Epic ของอินเตอร์มิลานนะครับผมที่นำทัพโดยนี่เลยนะครับทุกคนก็นำทัพโดยชไนเดอร์นะครับผมตำนานใหม่ผมรู้ว่า Epic นั่นเองนะครับก็คือ เป็นตำนาน Legendary คนใหม่นั่นเองครับคนสำหรับชไนเดอร์นั่นเองครับผมต่อด้วยโรธามาเทอุสนะครับผมตำแหน่งของกองกลางนั่นเองครับผมแล้วก็ปิดท้ายด้วยเดนิสเบิร์กแคมป์นั่นเองครับผมก็เป็นสีเสื้อของ อินเตอร์มิลานนะครับผมเป็น3ตำนาน3 Epic 3 Legendary ของอินเตอร์มิลานนั่นเองนะครับโอเคก็ประมาณนี้เลยเพื่อนก็อยากได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับผมคอมเมนต์คนไหนขอให้เปิดได้คนนั้นแล้วกันนะครับ และอีกแพ็คหนึ่งที่เข้ามาใหม่ก็คือแพ็คของ Worldwide นะคุณหรือว่าแพ็คของ POTW นั่นเองนะครับก็ตามที่ผมได้คาดการณ์ไว้เยอะพอสมควรแล้วคนก็มีหลายคนมากเลยนะผมที่ตรงกับที่ผมได้คาดการณ์ไว้นั่นเองนะครับก็ นำทัพโดยเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะครับทุกคนนี่เลยนะครับแล้วก็ต่อด้วย มาตินโอเดกาดนะครับเปรี่ครับทุกคนหลุยอาเบโตนะครับผมโรเบโตฟิมิโนนะครับอะไรประมาณนี้นะครับก็ มีฟูรุฮาชิครับผมแล้วก็เดียโก้ดาโลนั่นเองนะครับก็เป็น11 feature ของ ผู้เล่นโดดเด่นประจำสัปดาห์สัปดาห์นี้นั่นเองนะครับก็อยากได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ โอเคก็สำหรับแพ็คใหม่ก็มี2แพ็คด้วยกันนะครับทุกคนก็อยากได้แพ็คไหนกันบ้างก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับและมาดูในส่วนของอีเวนต์กันบ้างครับสำหรับอีเวนต์ก็มีเข้ามาใหม่2อีเวนต์ด้วยกันนะครับทุกคน ก็นี่เลยครับผมเป็นอิตาเลียนลีกนะครับของ AC มิลานทุกคนก็อันนี้นะครับ ถ้าเราเล่นครบทุกคนจะได้การเปิดแพ็คของ POTW ฟรี1ครั้งนะครับทุกคนหรือว่าแพ็คของผู้เล่นโดดเด่นประจำสัปดาห์ที่มีฮาแลนด์เมื่อกี้นั่นเองครับทุกคนก็ ถ้าเล่นอีเวนต์นี้ครบก็เปิดฟรี1ครั้งนี้นะครับ และอันนี้ด้วยนะครับทุกคนเป็น Worldwide Club นะครับผมก็คือการแจก50ทองกันเหมือนเดิมนั่นเองนะครับ ก็อย่าลืมแวะไปเล่นกันด้วยกันนะทุกคนโอเคประมาณนี้เลยนะครับสำหรับอีเวนต์ใหม่มี2อีเวนต์ทุกคนแล้วก็2แพ็คใหม่นั่นเองนะครับโอเคเข้าไปเล่นกันได้เลยนะทุกคนหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยกันนะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เพิ่มเติมในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน
สวัสดีครับ
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain.